เคล็ดลับเศรษฐี Brian Tracy ผู้แต่งหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งของโลก เคยเล่าถึงชีวิตของเขาที่ผ่านความล้มเหลวอย่างสุดๆ มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน สมัยหมดสิ้นเนื้อประดาตัวเขาก็แค่บอกกับตัวเองว่า I'm just broke but not poor ผมแค่ถังแตก แต่ผมไม่ได้จน สิ่งที่ไบรอันย้ำอยู่เสมอก็คือเคล็ดลับอยู่ที่วิธีคิดค่ะ The key is mindset ไม่ใช่วิธีทำ ไม่ใช่ต้องทำอย่างไรที่ไหนเมื่อไหร่ แต่เริ่มด้วยวิธีคิดที่ถูกต้องค่ะ ถ้าเรามัวแต่คิดว่าทำไม why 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 ทำไมแบบนั้น ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เปลี่ยนตรรกะใหม่ค่ะ เป็นฉันจะออกจากสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไร เปลี่ยน mindset ใหม่ค่ะ เมื่อล้มเหลวแล้ว เราไม่ล้มเลิกค่ะ และเราเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ นี่คือเคล็ดลับของมหาเศรษฐี เคล็ดลับของ Millionaire Mindset ค่ะ ที่เริ่มต้นจากวิธีคิดค่ะ เพราะความคิดที่ถูกต้องนะคะ จะส่งผลต่อทุกๆเรื่องในชีวิต ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เรื่องของนักวิทยาศาสตร์ได้วิจัยนะคะ เรื่องของความคิดที่มีผลถึงร่างกายค่ะ จากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ที่ศูนย์วิจัย โซปราเซ็นเตอร์ สหรัฐอเมริกา ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยทดลองวัดผลของความคิดที่มีต่อปฏิกิริยาเม็ดเลือดขาว ที่เจาะเอาออกมาใส่ในหลอดทดลอง ซึ่งโดยปกติแล้วเม็ดเลือดขาวจะมีหน้าที่ป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย พวกมันจะไปรวมตัวกันที่ปากแผลขณะเลือดออกเพื่อดักจับเชื้อโรค ในการทดลองครั้งนั้น นักวิจัยผู้หนึ่งกำลังคิดว่าจะไปหามีดมากรีดมือให้เป็นแผล แต่เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ระหว่างที่เขาเดินไปหยิบมีด เม็ดเลือดขาวในหลอดทดลองต่างก็ออกอาการค่ะ เห็นอะไรไหมคะ แค่เราคิดค่ะ เรายังไม่ทันได้ทำหรือเกิดเหตุเลยนะคะ เม็ดเลือดขาวไปจ่ออยู่ที่นิ้วแล้วค่ะ นี่คือผลของความคิดค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากเปลี่ยนเป็นคนที่มั่งคั่งและร่ำรวย เปลี่ยนเป็น mindset ของมหาเศรษฐี เปลี่ยนเป็น Millionaire Mindset เราจะต้องคิดแบบมหาเศรษฐีค่ะ แล้วมหาเศรษฐีเขาคิดกันแบบไหน แนวคิดมีผลมากๆต่อทุกเรื่องในชีวิตค่ะ ถ้าเราคิดดี คิดบวก คิดแต่สิ่งที่ดีๆ เราจะประสบความสำเร็จค่ะ อย่างที่เอยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้เรื่องของถ้าเราเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมา หรือเราล้มเหลวอะไรขึ้นมา อย่างที่ Brian Tracy พูดก็คือ I'm just broke but not poor ผมแค่ถังแตก แต่ผมไม่ได้จน หมายความว่าอย่างไร เขาแค่ล้มเหลว ฉันแค่ยังไม่ประสบความสำเร็จ แค่เปลี่ยนความคิด แต่ถ้าเราคิดว่า โอ้ย ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันจน นี่คือแนวความคิดของคนทั่วไป คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะล้มเลิกไปก่อน หรือถ้าเราเกิดทำธุรกิจแล้วเราล้มเหลว บางคนก็จะโทษค่ะ โทษหุ้นส่วน โทษลูกค้า โทษสิ่งนั้น โทษสิ่งนี้ แต่ลืมโทษตัวเองค่ะ แต่คนที่มี mindset ของมหาเศรษฐี จะไม่คิดว่าทำไมถึงเจอเหตุการณ์แบบนี้ ทำไมฉันถึงเจอคนประเภทนี้ ทำไมฉันถึงต้องเจอลูกค้าแบบนี้ เขาไม่คิดแบบนั้นค่ะ mindset ของมหาเศรษฐี เขาจะคิดว่า ฉันจะออกจากสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไร ฉันจะขึ้นจากหลุมเหวนี้ได้อย่างไร ฉันจะขึ้นมาบนปากเหวได้อย่างไร เมื่อคิดดังนั้นนะคะ แนวความคิดของเราก็จะเปลี่ยนไปค่ะ เราก็จะคิดหนทางที่เราจะประสบความสำเร็จ เราก็จะไม่ล้มเลิก เราก็จะไปต่อค่ะ แต่ถ้าเป็นความคิดของคนทั่วไป ก็อาจจะล้มเลิก อ๋อ งานนี้มันคงไม่เหมาะกับฉัน ธุรกิจนี้มันคงไม่เหมาะกับฉัน ก็เลยไม่ทำต่อค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จหลายคน ล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วนค่ะ อย่างโทมัส เอวาเอดิสัน เขากว่าจะเขาจะคิดค้นหลอดไฟ เขาผิดพลาดมาไม่รู้กี่ครั้ง แต่เขาไม่คิดว่าผิดพลาด แต่เขาคิดว่ามันคือทำให้เขาเจอประสบการณ์ เจอหนทางที่จะไปต่อ เป็นบทเรียนที่ทำให้เขาไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ และเขาก็จะเก่งขึ้น เก่งขึ้น เก่งขึ้น จนเขาประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่ mindset ของมหาเศรษฐี mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ และนี่คือแนวความคิดนะคะ เคล็ดลับเศรษฐี ของ มหาเศรษฐีของคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ ใครที่อยากที่จะประสบความสำเร็จมาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยกันนะคะ ช่องของโค้ชเอเป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากที่จะประสบความสำเร็จ เอเองจะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆ จากการที่เออ่านหนังสือ เจอบทความดีๆ จะมาแบ่งปันกันนะคะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money